หลังเมมปากมา ห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับ ทีม Radiant ก็ได้ Mega creep ไปนะ แล้วก็เริ่มปากแจ๋วนะครับ ตอนนี้ทีมเดินได้เนี่ยก็กำลังกันป้อมอยู่นะครับ ป้อมหายหมดแล้ว จังหวะนี้สเปคเปิดนะครับ สตอมก็บินมา Black Hole ภาพนี้มันภาพคุ้นๆว่าเหมือนผมเคยลงไปแล้วนะคลิปหนึ่งเนี่ย สตอมกันบ้านแบบ Mega creep เนาะ อันนี้มันก็กันบ้านแบบง่ายๆนะครับ สตอมเนี่ย เอาครับ ตอนนี้ พี แอล ก็เล่นไม่ได้ครับ เอ จี แตกครับ ฟื้นขึ้นมาใหม่ครับ แต่ก็ยังไม่ไหวนะครับ skill มันเยอะเกิน หลังจากเวลาผ่านไปไม่นานครับ สเปกก็ลงแบบขำๆนะครับ แต่ดอมเบเกอร์ก็ลงมาตามครับ โอ้ยบวกกันแบบนัวเนียมากครับ สตอมบินมา Black Hole สี่ตัวครับ โอ้โห skill โคตรกว้างนะ ทีม Radiant ไม่ไหวครับ ก็ต้องถอยกลับไปนะ ไมเดนจะ blink มา ulti แต่ก็โดนไฟไปก่อนครับ จังหวะนี้ไบเดนแข็งครับ มันเป็นราชินีน้ำแข็งมันแข็งได้ไงวะเนี่ย <laughs> มาก็ตามสตอมไปครับ สตอมก็ลองเล่นๆดูครับ สเปกก็ลงโดนหอกไปครับ ก็เลยไม่ลงนะ ก็ไปลงตัวใหม่นะครับ โอ้โห skill Black Hole ของสตอมนี่กว้างมากเลยนะ จังหวะนี้ไมเดนก็ blink เข้ามากด บี เค บี แล้วก็ ulti ครับ โอ้โหทำให้ทีม Radiant เนี่ยแข็งไปทั้งทีมนะครับ พี แอล จะวิ่งเข้ามาเนี่ยก็โดนดึงไว้ครับ โอ้โห ไมเดนนี่มีดีฟิชเชอร์นะครับ ulti สองรอบครับ หลังจากบวกชนะแบบชัวร์ๆครับ ทีมเดอะไดเนี่ยก็เริ่มปากดีนะครับ โอ้โห Dota ทูเนี่ยสอนให้รู้ว่าอย่าเพิ่งปากดีถ้าเกมยังไม่จบนะครับ <laughs> โดนพิมพ์แบบยับเลย น่าจะนอนตาค้างเนี่ยแมตช์เนี้ยก็น่าจะตีสามนะ เออ อันนี้ก็ขอบคุณสำหรับที่ส่งเลขแมตช์มาให้ผมทำคลิปเนาะ อ่าใครมีเหตุการณ์แบบนี้ก็ส่งมาได้นะครับ อ่า ส่งมาทาง inbox ก็ได้ อ่า ใน Discord ก็ได้นะครับ รับหมดนะ